มีทั้งน้ำจิ้มสูตรญี่ปุ่น จิ้มสมพงษ์กินเหลือเมื่อคราวที่แล้ว
จะกินได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้มมัสตาร์ดครีมที่เป็นใส่มายองเนสแล้วก็อันนี้มันเหมือนมายองเนสอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ horse sauce
มีส้มตำด้วย
ฉันกับไอ้เป้สุมหัวกัน
นั่นอะไรอ่ะ
อย่าได้ไหมวันนี้
คอหมูย่าง
เขาชอบไง
เฮีย
เต้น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 
อันนี้กินอะไรเข้าไปหรือเปล่า
ไหนเนี่ยกูเองอ่ะ
ทีมเต้นท่า
คู่เกม
น้องครีมเต้นให้ดูหน่อยแล้ว planking เนี่ยให้น้องครีม planking
เต้นท่าปาร์ตี้เลย
เฮ้ยเฮียไฟไหม้ว่ะ
ยิ้มค่ะเลยยิ้ม
ตัดผม
เพิ่งเห็นอ๋อก็สิบนาทีอีกแล้วฮะดีใจ
น่าเริงจริง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมขอโทษขอโทษ
ๆแรกลองไข่ตุ๋นกับทอดอุ้ยปีกไก่อร่อยสุดแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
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 กินเยอะแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ทักใครเนี่ย
กินอุ่นเข้าไป
เจอตัวใช่ไหมเหมียวเจอตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นสีตัดผมเด็กว่ะ
มา
รองเท้ามึงเอาไปใส่อ่ะ
เป็นเพื่อนนะไปเป็นเพื่อน
รองเท้ากูกับมึงอีกแล้ว
อ้าวแฟนมึงอ่ะเลิกแล้ว พูดภาษาจีนเป็นไหมแต้จิ๋วเป็นไหม
แต่นี่เขาตอบรับแบบอยู่ดีๆเขานั่งแบบกินข้าวอะไรถูก
จะเผาบ้านหรือเปล่าวะนะ
แบบเริ่มเป็นคำเป็นประโยคแล้วนะ
รับรู้ด้วยนะ อีกหน่อยจะเป็น
นี่ไม่ได้นะ
ไม่ใช่แล้วไปมาหรือยัง
ไปยืนไว้
ไปแล้ว
ไปแล้วฟื้นแล้วเนี่ย
มึงเนี่ยดิ10 บาท
ไม่ใช่เมื่อกี้ไปเลื่อนรถไม่รู้เรื่อง
เป็นเลขาเฮียกัน
ไปเลื่อนรถ
อ๋อบอกให้ถามเป็น
อะไรวะ
โรงงานทอผ้า
ใช่ว่าจะไปทำกับพี่เหมียวอะ
อ๋อ
ทำอะไรวะ
ให้ถามเป้
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไปขายรถ
เออขายรถกับมี่เหมียวดิเงินดีนะฮอนด้าตอนเนี้ย
สามพี่เป้
มองอย่างนั้นนะคะ
คือไม่ต้องพูดก็รู้แล้ว
เดี๋ยวถามพี่แก้มก็ได้
ไม่เป็นไรเธอหาประสบการณ์วิชาชีพคุณไปก่อน
จะตายแล้วเนี่ย
กรรมก็ได้
ไม่มี
ก็บวกไป
ผิดสีแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หมดแล้ว
ไม่เพิ่งอัดไว้พี่เปียว
เฮียสเปิร์มใช้ไม่ได้แล้ว
หมดอายุหมดอายุ
เนี่ยสีแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดไปเนี่ยคนข้างล่างเนี่ยสีแล้ว
บ้ายัง
นับจีน
บ้ายังไม่ถึงเหมือนกัน
หนึ่งอะไร
นับแขกคอยนับแขก จริงเหรอน้ำแข็งถอยหลังด้วยเหรอเปล่า
ตีไม่ทันนะตีไม่ดูแลน้องเลย
บ้าไปดูสปอต
พาไปกินแต่ละร้าน
ทำไมวะ
เอง
เกี่ยวอะไรกับวันนี้ อะไรวะ
วันนี้มัน
อะไรวะอะไรวะมันเกี่ยวอะไรวะพูดถึงวันนี้กัน
เอาสองคนแม่
คนที่อะไรทง
เวลาไปเที่ยววิทเนี่ย
ใครพี่ตีเหรอพี่ตีเหรอเป็นคนแบบนี้
เราไม่ได้ เราไม่ได้เรื่องนี้เราไม่ได้
ไม่ใช่เขาจะลืมว่าความเดียวอะไร
เราไม่ได้ พลาดอ่ะ
ไม่เห็นเราไม่เรียกว่าไง
เล่าเนี่ยมีเรื่องที่เยี่ยของไอ้น็อตไปเล่าจากบ้านเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะบอกว่า
อยากให้เพื่อนเฮียรู้ความจริงไง
เดี๋ยวแม่ง
เล่าก่อน
ต่อได้ต่อ
มีเรื่องมึงเนี่ยแม่งเอามาเล่าหมดเลย
เอ้ยไม่เป็นไรกูเปิดเผย
ตัวมึงไม่เห็นเล่าเลย
ขึ้นรถไปเลยแล้วเพื่อนกูรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงว่ะอันนี้ขอโทษนะเล่าหยาบเพื่อนกูบอกว่า ว่าทำไมน้ำมันน้อยจังวะ
แสดงว่าเข้าไปแล้ว
เพื่อนกูแม่งเฮ้ยกูให้ติดกล้องกันเลย